ด้านหน้าของ โตโยต้า เวโลซ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าที่คมชัดและโดดเด่นกว่าเดิม ให้ความรู้สึกมั่นใจทันทีเมื่ออยู่บนท้องถนน ไฟหน้าเลดแบบเพรียวบางมีขนาดเล็กลงกว่าโมเดลปัจจุบันและยืดเข้าไปในบังโคลนเล็กน้อย เพิ่มบุคลิกที่ดูพรีเมียมและเฉียบคม กันชนหน้าดูแข็งแกร่งด้วยเส้นสายที่สะอาดตา ช่วยปรับทิศทางลมให้ดีขึ้นส่วนด้านล่างถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและดุดันมากขึ้น โดยรวมแล้วมุมมองด้านหน้าดูหรูหรากว่ารุ่นก่อนและชัดเจนว่าสอดคล้องกับปรัชญาการออกแบบใหม่ของโตโยต้าเบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง และพื้นห้องโดยสารค่อนข้างเรียบทำให้ผู้โดยสารตัวสูง รู้สึกสบายขึ้น แถวที่ สาม เข้าออกได้สะดวกกว่าเดิม และมีพื้นที่มากขึ้นเล็กน้อย เหมาะสำหรับการเดินทางของครอบครัวในระยะไกล ในมุมมองด้านข้างจากด้านหน้าเส้นไหล่ตัวยาวทำให้เวลอสดูเพรียว และมีความไดนามิกมากขึ้น เส้นกระจกหน้าต่างไหลลื่นจากเสา A ไปจนถึงด้านหลังอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีจุดเชื่อมต่อที่ดูขัดตาล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยเติมเต็มซุ้มล้อให้ดูแน่นขึ้น และเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน เส้นคมบนประตูยังช่วยให้รถดูบึกบึนขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่ขาดหายไปในรุ่นก่อน ในมุมมองด้านหลังด้านข้างการออกแบบ ให้ความรู้สึกสมดุลด้วย ส่วนท้ายที่ถูกยกสูงเล็กน้อย ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับรูปทรงหลังคาลาด ไปทางสปอยเลอร์ด้านหลังอย่างนุ่มนวล เพิ่มความรู้สึกคล้ายกำลังเคลื่อนที่แม้ในตอนที่หยุดนิ่ง ภายในบริเวณแผงคอนโซล โตโยต้า เวโลซ ปี สองพันยี่สิบหก มา พร้อมการจัดวางใหม่ที่ล้ำสมัยด้วยหน้าจอ แบบลอยตัว ใช้วัสดุแบบ soft touch และควบคุมต่างๆ ที่เรียบง่ายขึ้น แผงหน้าปัดออกแบบใหม่ให้คมชัด และแสดงข้อมูลดิจิทัลได้ชัดเจน คอนโซลกลาง มีพื้นที่จัดเก็บมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัว ระบบเชื่อมต่อทันสมัยขึ้นรองรับสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ดีขึ้น เบาะหน้าให้การรองรับที่ดีขึ้นด้วยฟองน้ำที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อความสบายในการเดินทางไกล เบาะคนขับสามารถปรับได้กว้างขึ้น เพื่อรองรับสรีระที่แตกต่างกัน และยังคงจุดเด่นด้านทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมของเวลอส เบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง และพื้นห้องโดยสารค่อนข้างเรียบทำให้ผู้โดยสารตัวสูง รู้สึกสบายขึ้น แถวที่ สาม เข้าออกได้สะดวกกว่าเดิม และมีพื้นที่มากขึ้นเล็กน้อย เหมาะสำหรับการเดินทางของครอบครัวในระยะไกล ภายในห้องเครื่อง โตโยต้า เวโลซ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะยังคงใช้เครื่องยนต์ที่ประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมตัวเลือกไฮบริดที่เป็นไปได้ มุ่งเน้นการขับขี่ที่นุ่มนวล การประหยัดน้ำมัน และสมรรถนะที่เชื่อถือได้ทั้งในเมืองและทางไกล